เด็กไทยอยากไปเรียนอู่ฮั่นนะผมว่าไม่แย่เลยเมืองเจริญ
เป็นหนึ่งในเมืองการศึกษาที่ใหญ่อยู่เหมือนกันได้เที่ยวอะไรบ้างมันเป็นไงมั่ง
ทะเลสาบเยอะครับ มีโอกาสได้ปิกนิกกับเพื่อนต่างมหาลัยที่อู่ฮั่นครับ เต็นท์คนอื่นเขาก็ปิ้งบาร์บีคิวน่ารักน่ารักเต็นท์พวกผมโขกส้มตำปากปากเปิดเพลงหมอลำเต้นกันอยู่ริมหาด
คนข้างๆเขาไม่มองทั้งก๊กเลย
มองครับเขาถ่ายคลิปพวกผมเนี่ยผมก็เต้นเด้าพื้นน่ะเด้าเด้าเด้าเลยอยู่แล้ว มีสามชาติครับวันนั้นที่ไปไทยลาวรัสเซีย
ที่น่าสนใจจริงๆก็คือเรียนอู่ฮั่นแล้วเรียนปีนึงเรารู้สึกว่าไม่พอ
ใช่ครับ เราอยากเก่งกว่าเนี้ย
สมัครทุนใหม่หรือว่าเราคณิตจ่ายเองหรือยังไง
เป็น self support ครับจ่ายตัวเอง ผมย้ายไปเรียนกวางโจวครับผม เรามองว่ากวางโจวมันเป็นเมืองเศรษฐกิจของประเทศจีน อยากมา inspire ตัวเองอะไรสักอย่างเผื่อจะได้ต่อยอดเกี่ยวกับธุรกิจที่บ้านเรา
อือฮึ กวางโจวต่างยังไงกับอู่ฮั่น
อาหารกวางโจวกินจืดครับผม ไปทางติ่มซำอู่ฮั่นนี่คือเผ็ดไปทางเผ็ด
เผ็ดจืดเนาะที่นู่น
ทางเผ็ดจืด แป้งเยอะมาก เนื้อสัตว์น้อยมากที่อู่ฮั่น <laughs> อู่ฮั่นอากาศค่อนข้างที่จะร้อนคือร้อนสุดหนาวก็คือหนาวถึงขั้นหิมะตกส่วนกวางโจวก็จะอยู่กลางๆ ร้อนก็ร้อนแต่ไม่มีหิมะสิ่งที่จะต้องเตรียมตัวหาเอเจนซี่ <laughs>
หาเอเจนซี่ที่ดูแล้วไว้ใจได้จบ
หา ใช่หาไปหาถึงออฟฟิศเลย
คือต้องมานั่งเช็คกันเพราะไม่งั้นก็คือแบบไปปล่อยเรากลางทางก็มี
ใช่ใช่ ใช่ตอนไปอู่ฮั่นผมใช้เวลาไม่ถึงเดือนผมก็ได้บินเลย
จริงๆไม่แนะนำนะครับวิธีนี้กรุณาเตรียมตัวล่วงหน้านะฮะเพราะไม่งั้นจะเหลือที่ให้เลือกน้อยมาก
ใช่ ตอนนั้นก็ไม่ได้อยากไปอู่ฮั่นมันเหลือแค่นั้นก็ไปเลย
อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับจีนเรียวๆก็ไปตามช่องนี้ได้เลย